สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนายเบนนะครับ ในช่องนาย Bentalk นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อเลือกซื้อ ก๊อกน้ำ นะครับก๊อกน้ำที่บ้านนะครับ ตาม step เดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ วันนี้จะ มาแบ่งปันนะครับ trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปซื้อพวกก๊อกน้ำแล้วก็อุปกรณ์ PVC นะครับ ว่าเราต้องดูอะไรไปบ้างนะครับ เราต้องถ่ายรูปตัวไหนไปบ้าง เพื่อที่ไปบอก กับคนขายได้ว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับ มันคือขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับผม ครับผม ก่อนอื่นเราก็จะ มาทำการรู้จักนะครับก๊อกน้ำกันก่อนนะครับ ว่าก๊อกน้ำนี้ มีกี่ประเภท นะครับก๊อกน้ำที่เราใช้กันในบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้ หลักๆแล้วมี2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเป็นพวกก๊อกบอลนะครับก๊อกบอลหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นก๊อกบอลนะครับ ก๊อกบอลก็คือตัววาล์วชุดวาล์วข้างในมันจะเป็นลูกบอลนะครับ ลูกบอลโลหะกลมๆ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากทองเหลือง นะครับ ปัจจุบันก็เริ่มมีทำมาจากสแตนเลส แล้ว เริ่มมีสแตนเลสออกมาวางขายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าก๊อกบอลนะครับก๊อกบอลทองเหลือง จากเดิมมันเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่มันพอทิ้งไว้นานๆแล้วมันดำคราวนี้เขาก็เลยชุบอันเป็นสีขาว แบบที่2ก็จะเป็นนะครับ ก๊อกวาล์วเซรามิกนะครับ ก๊อกวาล์วเซรามิกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ วาล์วเซรามิกนี่ก็ตรงข้างในระบบกลไกของวาล์วมันก็จะเป็น ตัวเซรามิกนะฮะสีขาวๆเป็นเซรามิก2อันนะครับ แล้วก็มีรูนะครับ2อันที่จะมีรูพอหมุนให้รูตรงกันน้ำก็จะออกนะครับ พอหมุนให้รูมันไม่ตรงกันน้ำมันก็จะหยุดไหล นะครับ เหมือนก๊อกบอลก็เหมือนกันนะครับก๊อกบอลก็จะเป็นลูกบอลกลมๆซึ่งมีรูอยู่ ถ้าเราหมุนตรงรูแล้วมันมาตรงที่ท่อน้ำน้ำก็จะไหล ถ้าเราหมุนตรงรูนั้นมันปิดไปอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ ปิดไปอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ น้ำมันก็ไหลไม่ได้ นะครับแต่ลักษณะของมันก็จะเป็นก๊อกบอลนะครับ เราจะเรียกก๊อกบอลนะครับ ส่วนพวกเป็นวาล์วเป็นวาล์วเกตนั้นตัวนั้นส่วนใหญ่จะใช้กับพวก เป็นวาล์วน้ำนะครับเป็นวาล์วน้ำเกตที่หมุนให้มันขึ้นลงขึ้นลงตัวนั้นจะในก๊อกจะไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวาล์วเซรามิกอย่างนี้ วาล์วเซรามิกอย่างนี้เราก็จะมีก๊อกลงบ่อนะครับ ก๊อกลงบ่อก๊อกอ่างล้างหน้า นะครับ วาล์วที่จะเป็นวาล์วเซรามิกนะครับก๊อกอ่างล้างจานนะครับจะเป็นวาล์วเซรามิกหมด นะครับแล้วก็ก๊อกพวกอ่างอาบน้ำนะครับ วาล์วสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวจะเป็นเซรามิกหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นก๊อกบอลพวกนี้ก็จะเป็นก๊อกที่เป็นใช้ในสนาม นะครับเป็นก๊อกทั่วไปใช้ในสนามแล้วก็เป็น พวกมินิวาล์วต่างๆที่เราเห็นตามห้องน้ำตามอะไรนะครับผมนี่มี หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก๊อกก็จะมี2แบบนะครับมีเป็น ก๊อกบอลทองเหลือง กับ ก๊อกบอลไอ้ก๊อกที่เป็นวาล์วเซรามิกนะครับมี2แบบ นะครับนี้เราจบแบบของก๊อกไปแล้วต่อไปก็ ขนาดของก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำนะครับขนาดของก๊อกน้ำที่เราใช้กันตามบ้านทั่วไปจะมีอยู่2ไซส์ นะครับไซส์ที่1ก็คือ ก๊อก4หุน นะครับหรือขนาด1/2 นิ้ว นะครับ แบบที่2ก็คือก๊อกขนาด6หุน นะครับหรือว่าก๊อกขนาด3/4นะครับนิ้ว นะครับก็จะเป็น2ค่านี้ถามว่าถ้าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าก๊อกที่บ้านเราเนี่ย มันเป็น4หุนหรือว่า6หุน นะครับหรือว่าเป็น1/2หรือว่า3/4เราจะดูจากตรงไหนเขาจะเขียนไว้ตรงข้างๆก๊อกนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อก๊อกน้ำนะครับเราก็ต้องถ่ายรูปก๊อกของเราไปนอกจากถ่ายรูปก๊อกแล้วเนี่ยเราต้องซูมเข้าไปในส่วนที่มันเป็น ตัวเลขตรงนี้นะครับว่ามันเป็นตัวเลข1/2หรือ3/4นะครับส่วนตัวเลขข้างๆที่เป็นเลข16 PN 16พวกนั้นนี้ เราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับถ้าเราใช้เป็นก๊อกน้ำเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเลขนี้เพราะเลขนี้มันหมายถึง แรงดันที่ก๊อกตัวนี้จะทนได้ นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานอย่างอื่นเนี่ยเราค่อยมาดูเลขตัวนี้ว่าเลขตัวนี้เราสามารถจะทนแรงดันกับ งานของเราได้ไหมแต่ถ้าเราไปใช้กับก๊อกน้ำประปาทั่วไปเนี่ยแรงดัน16บาร์เนี่ย มันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจเราจะดูเฉพาะ ว่ามันเป็น4หุนหรือ6หุน นะครับถ้าเราดูได้ปุ๊บเราก็ไปที่ร้านเลยถ่ายรูปไปถ่ายรูป ตัวเต็มถ่ายรูปเจาะเข้าไปว่าไซส์เท่าไหร่เราก็ซื้อได้ นะครับเราก็จะซื้อได้เลยนะครับผมแต่ ก๊อกลงบ่อแบบนี้ที่เป็นเซรามิกวาล์วแบบนี้นะครับ มีขนาดเดียวนะครับคือ4หุน ไม่มีก๊อก6หุนเพราะฉะนั้นเราถ่ายรูปอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ยที่ร้านเขาจะเอา4หุนให้เลยนะครับเพราะว่าก๊อก6หุนแบบนี้ที่บ้านเรา ไม่นิยมใช้กันนะครับไม่มีนะครับแต่นี่เราพูดถึงที่บ้านเรานะครับที่เมืองไทยเราไม่ได้พูดถึงต่างประเทศนะครับแต่ละประเทศก็จะมี ความนิยมในการใช้ก๊อก ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกันนะครับแต่ละประเทศเราต้องไปดูแต่นี่เราพูดถึงที่บ้านเราเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก๊อกนะครับก็จบไปแล้วนะครับต่อไปก็คือ พวกข้อต่อ PVC นะครับข้อต่อ PVC ก็จะมีตัวเลขบอกเหมือนกันนะครับข้อต่อ PVC นี่ก็จะเหมือนกับก๊อกน้ำเลยนะครับ ก็จะมี4หุน6หุน แต่พิเศษของ PVC นี่คือ มันจะมีขนาดใหญ่ไปจนถึงประมาณ8นิ้ว นะครับแต่ที่บ้านเราใช้จะใช้อยู่ประมาณถึงนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว นะครับง่ายๆก็คือ4หุน6หุนนะครับจะเป็นท่อน้ำที่ใช้ในบ้านนะครับผม นะท่อระบบน้ำที่เอาไว้เดินในบ้านนะครับผมท่อนิ้วกระเบียดกับนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว3ไซส์นี้จะเป็นท่อน้ำทิ้ง นะครับเราดูจากไหนนะครับเราจะดูจากนี้นะครับ ถ้าเราไปดูตามท่อเนี่ยเราอยากรู้ว่าเฮ้ยบ้านเราต่อท่อน้ำเนี่ยมันเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่เราอยากจะต่อเพิ่มเนี่ยเราจะซื้อ อุปกรณ์ต่อท่อพวกต่อตรงพวกต่อตรงข้องอ3ทางพวกเนี้ยไซส์เท่าไหร่เนี่ยเรามาดูได้นะครับมันจะมีตัวหนังสือบอกตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสืออยู่2ชุดนะครับ อย่างตัวข้องอนี่มันก็จะเขียนนะครับ18 PVC 13.5 นะครับความหมายก็คือ18นี่ก็คือ4หุน นะครับ18นี่ก็คือ4หุนความหนา 13.5 นะครับ แต่ถ้าเป็นท่อน้ำเนี่ยความหนามันก็จะเป็น 8.5 นะครับถ้าเป็นท่อน้ำทิ้งก็จะใช้ความหนาประมาณคลาส5นะครับผม แต่ถ้าเป็น6หุนตัวเลขข้างหน้าตัวนี้ก็จะกลายเป็น20 PVC 13.5 นะครับ 13.5 นี่คือเป็นคลาสความหนาของมันว่า มันหนานะครับมันจะหนาสุดของท่อ PVC ละ นะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น6หุนก็จะเป็น20ถ้าเป็น1นิ้วก็จะเป็น25นะครับผม ถ้าเป็นนิ้วกระเบียดก็เขาจะเขียนตรงนี้ว่า35นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อท่อก็ซื้อข้อต่อนะถ้าท่อมันเขียน18ข้อต่อมันเขียน18โทษทีฮะ เราตอนเราไปซื้อท่อเราก็ต้องซื้อท่อที่มันเขียน18บางท่อบางยี่ห้อก็จะวงเล็บให้1/2 นิ้ว ก็คือท่อ4หุน นะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะครับตัวเลขข้างหลังคือความหนาถ้าเป็นท่อน้ำทิ้งเราก็เอาบางหน่อยเอาชั้น5ก็พอ นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาชั้น 13.5 ซึ่งมันหนา แต่ถ้าเราอยากได้ความคงทน นะครับเราใช้ 13.5 ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ราคามันสูง นะครับและไม่เป็นที่นิยมกันนะตรงที่ราคามันสูงนะครับแต่ถ้าเราติดว่าไม่เป็นไรเราอยากได้ของที่ดีๆนะครับใส่ที่บ้านเราเนี่ยเราก็ซื้ออย่างหนาไว้ก่อนดีนะครับผมครับผม แล้วตัวส่วนถ้าเราเปลี่ยนก๊อกที่บ้านก็อย่าลืมนะครับนะไปที่ร้านก็อย่าลืมซื้อนี่เทปพันเกลียวไปด้วยหรือว่าดูที่บ้านก่อนว่าเรามีเทปพันเกลียวอยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ซื้อติดมาด้วยเพราะว่าอันนึงมันไม่แพงนะครับ10 บาท20 บาทเราซื้อไปด้วยพร้อมกับก๊อกน้ำ เพราะว่าถ้าไม่มีเทปพันเกลียวก๊อกน้ำเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับพอเราเปลี่ยนแล้วมันจะรั่วซึมตรงเกลียวของมัน นะครับผมเราต้องดูก่อนว่า เราจะไปซื้อก๊อกเนี่ยเทปพันเกลียวเราที่บ้านเราเหลืออยู่ไหมถ้าไม่เหลือก็ให้ซื้อมาด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่เป็นน้ำยาประสาน PVC นะครับตัวนี้นะครับจะประสานท่อสีฟ้าเท่านั้น นะครับท่อสีเหลืองสีเทานี้กาวตัวนี้จะยึดติดแค่ชั่วคราวนะครับ พอผ่านไปสักพักมันจะหลุดออกมาแต่ถ้าเป็นท่อสีฟ้าเนี่ยน้ำยาของยี่ห้อนี้นะครับ จะละลายท่อให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยโอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยจะมีน้อย นะครับผม ส่วนในตัวท่อ PVC มันก็จะมีเขียนเหมือนผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้แล้วกันว่า ถ้าเขาเขียนเป็นตัวเลขเศษส่วน1/2นะครับถ้าเขียนเป็นเลขเป็นหลัก10 1/2คือ4หุนจะเท่ากับ ถ้าเขียนบนท่อกับข้อต่อเขาก็จะเขียน18นะครับ6หุน3/4เขาก็จะเขียน20นะครับตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช้กับท่อ PVC นะครับแต่ถ้าเราไปเอาไม้บรรทัดมาวัดตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ได้มันจะไม่ใช่18มิลนะครับนี่ผมต้องย้ำไว้ก่อนว่าบางคนซื้อท่อเนี่ยเอาไม้บรรทัดไปวัดแล้วไปบอกที่ร้านเนี่ยจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะครับเพราะว่าที่หน้าร้านผมเกิดบ่อยมากนะครับลูกค้าเอาไม้บรรทัดไปวัดมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย พอมาบอกชื่อมันตรงเนี่ยเราจะไม่เอะใจนะครับเช่นลูกค้ามาบอกว่าซื้อท่อ3นิ้วเนี่ยเราจะจัดท่อ3นิ้วให้ทันทีเพราะว่า ชื่อมันตรงนะครับ ชื่อมันตรงเราจะจัดท่อ3นิ้วให้เลย นะครับที่จริงแล้วเนี่ยเขาอยากได้ท่อแค่2นิ้วครึ่งนะครับ มันท่อ3นิ้ววัดออกไปมันจะใหญ่กว่า นะครับแล้วก็จะเกิดการทะเลาะกันว่าเอ้าคุณเอาท่อให้ผิดอะไรเงี้ยครับคือถ้าวัดมาก็ต้องบอกที่ร้านด้วยว่าผมเอาไม้บรรทัดวัดท่อผมมาเนี่ยเนื่องจากตัวหนังสือมันเลือนหมดแล้วมันมองไม่ออกผมมันไม่บรรทัดวัดมาได้แค่นี้ นะครับคุณก็ถือไม้บรรทัดนะไปที่ร้านเอาไปวัดที่ร้านว่าที่ร้านมันไซส์เท่าไหร่ นะครับมันก็จะได้ไซส์ที่ตรงกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะจบนะครับเราจะจบคลิปผมจะไม่ยาวนะครับมันจะจบแค่นี้นะครับเพราะว่าการซื้อท่อพวกนี้ หลายคนอาจจะหัวเราะนะครับว่าไอ้ ก๊อก4หุ่น6หุ่นนี่มันเป็นเบสิกนะครับใครๆใครๆก็รู้กันนะครับแต่ ผม เจอที่หน้าร้านเนี่ยทุกวันนะครับทุกวันทุกคนต้องมาถามเรื่องขนาดของ ก๊อกน้ำว่ามันไซส์เท่าไหร่นะครับ ทุกคนมาที่ร้านก็จะบอกประจำว่า พอมาถึงหน้าร้านปุ๊บจำไม่ได้ว่าก๊อกขนาดเท่าไหร่เอาขนาดทั่วไป ขนาดทั่วไปก็คือ4หุ่นนะครับแต่โอกาสที่มันจะไม่ใช่มันก็จะมี นะครับแต่ถ้าเราดูมาก่อนเราก็จะซื้อของแบบสบายใจคือเรามาซื้อปุ๊บเสร็จเนี่ยเรากลับไปเราเปลี่ยนเราใช้ได้เลยแต่ถ้าเรา ซื้อไปไม่ใช่ เรานัดช่างมาแล้วเราต้องกลับมาซื้ออีก แล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บนัดช่างอีกทีช่างไม่ว่าง อันนี้จะลำบากนะครับถ้าเราเปลี่ยนเองได้ก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเดี๋ยวผมจะ หาอะไรมาทำคลิปนะครับเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนอีกนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ